ข่าวเลยครับทุกคน สุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ วันนี้ทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยได้มีการออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับอันด้วยกันเป็นรถหกล้อนะครับสำหรับวันนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ ทุกคนเป็นรถใหม่ป้ายแดงครับ ที่ขับเคลื่อนเข้ามาครับในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับทางด้านบอสโจยมนินกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ มีนางรำเนี่ยรำนำขบวนเข้ามาครับทุกคนในวันนี้นะครับ และเราก็จะได้เห็นทางด้านซอนุชบอสโจนะครับ ขึ้นไปไหว้แม่ย่านางทุกคันกันเลยทีเดียวครับ พร้อมถ่ายรูปกับครอบครัวนะครับ วันนี้โอ้โหปังมากๆนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับทุกคนสำหรับปีนี้นะครับสำหรับทางด้านผู้บริหารสมองเพชรอย่างบอสโจยมนินครับ ที่ต้องบอกว่าบริหารหมอลำสองวงด้วยกันครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนซึ่งใกล้จะเปิดฤดูกาลเร็วๆนี้ และสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งวงครับ ซึ่งฤดูกาลนี้บอสโจจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ เพิ่มรถหกล้อ แล้วก็ตอนนี้ทำโครงเหล็กทำอะไรใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับทุกคน ต้องบอกว่ามีความพัฒนาเนี่ยอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับสำหรับปีนี้ครับทุกคนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมอลำที่ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆ และได้ฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนี่น้องก็เคยพูดว่าจะพาพ่อโจจับเงินพันล้าน และตอนนี้นะครับทุกคนธุรกิจของพ่อเนี่ยก็ขยายไปเรื่อยๆเลยนะครับ และสิ่งที่พวกเราเห็นนั่นก็คือความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องสำหรับทางด้านบอสโจยมนินนะครับ ตอนนี้เป็นทั้งผู้บริหารนะครับ หมอลำสองคณะด้วยกันนะทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนั่นก็คือ รถแห่ทั้งหมด สอง คันนั่นเอง โอ้โห ปังมาก ๆ ครับทุกคน และวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ทางด้านบอสโจยมนินเนี่ย ก็จะเชิญน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ มาร่วมงานด้วยนั่นเอง พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยต้องมาปฐมฤกษ์ให้กับวงของพ่ออยู่แล้วนะครับ วันนี้ดีใจด้วยครับทุกคนบรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็คือเหล่าบรรดานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ บางคนนะครับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับยินดีกับทางด้านบอสโจยมนิน บางคนเนี่ยก็เข้าไปชื่นชมนะครับในคำว่าของผู้บริหารของบอสโจจริงๆครับทุกคนซึ่งเป็นคนที่คิดและทำเลยจริงๆครับ วันนี้โอ้โหรถแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปส่องทะเบียนว่ามีทะเบียนอะไรกันบ้างนะครับ การออกรถมาครั้งนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มมองว่าน่าจะเป็นการออกรถมาขนนะครับในสิ่งของต่างๆ อย่างเช่น เวทีเครื่องเสียงนะครับทุกคนอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็เป็นหมอลำอีกหนึ่งวงเลยที่ตอนนี้งานแน่นมากๆแล้วก็คิวงานเนี่ยร้อยกว่าคิวงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้รถคันใหม่อยู่แล้วนั่นเองครับในส่วนของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เขาก็มีรถ รถบรรทุกเนี่ยอยู่แล้วเนาะทุกคนต้องบอกว่าหลายคันมากๆอยู่แล้วอันนี้อิมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเอามาใช้ในวงใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์แน่นอนนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและปีนี้ถือว่าโอ้โหสาวน้อยเพชรบ้านแพงประสบความสำเร็จมากๆนอกเหนือจากคิวงานที่เยอะแล้วนะครับก็จะมีทางด้านงานต่างๆที่เข้ามารุมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวงานพรีเซนเตอร์งานไลฟ์ต่างๆก็คือเข้ามาเพียบจริงๆเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมีแต่ความแบบปังจริงๆเลยสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็บอสโจเป็นคนที่ คิดการไกลมากๆทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับวันนี้นะครับทุกคนได้เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่สำคัญเลยนะบอสโจคือไม่ได้แบบปริปากหรือว่าไม่ได้พูดอะไรเลยวันนี้คือเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆเลยนะครับมีทั้งนางรำครับทุกคนที่รำเข้ามาแบบอย่างสง่างามเลยนะแล้วก็มีรถเนี่ยเข้ามาแบบโอ้โหแฟนๆก็คือทักมาหาอิ่มข่าวกระแสกันเยอะแยะมากมายกันเลยสำหรับวันนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับความสำเร็จของบอสโจนะครับคือทำหลายอย่างมากๆสำหรับผู้บริหารคนนี้นะไม่ว่าจะเป็นการสอนโซเชียลนะครับหรือแม้กระทั่งการทำวงหมอลำเองที่บอสโจเนี่ยโอ้โหบริหารร่วมกับเฮียหน่อยแล้วทำแบบเร็วมากๆครับทุกคนอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยแล้วเขามีการบริหารจัดการที่รวดเร็วมากๆตอนนี้ก็มาเสริมทัพหลายคนมากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนางเอกก้อยชลินีนะครับพระเอกท็อปธนาชัยน้องฟอสสิทธิชัยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายท่านมากๆเลยที่มาเสริมทัพนะครับและตอนนี้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามานี่ก็คือนี่เลยรถคันใหม่ป้ายแดงครับทุกคนวันนี้คือแบบยิ่งใหญ่มากเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับและเชื่อว่ารถเหล่านี้นะครับจะได้เข้าฉากใน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยทุกคนบอสโจก็ทำภาพยนตร์อีกคือทำหลายอย่างมากๆเราก็ยังเลยคิดว่าเอ๊ะบอสโจเนี่ยเอาเวลาไหนนอนครับทุกคนสำหรับการบริหารงานเนี่ยครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็มีการเข้าประชุมร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งกับการไปทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้วก็มีการแบบว่ากลับมาอีกแล้วก็มาออกรถใหม่อีกครับทุกคนก็ถือว่าทำงานทุกวันจริงๆนะครับก็ต้องขอยอมรับจริงๆสำหรับผู้บริหารคนนี้นะครับแล้วก็ไม่เคยทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยผิดหวังจริงๆสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับทุกคนมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่มปิดได้อุ้มอิมเชื่อว่านะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดบรรยากาศต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันรวมถึงนะครับ มีรถแห่ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับบอสโจเนี่ยเยอะแยะมากมายครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศแบบยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนทุกคนอุ้มมองว่าเขาแยกกันเป็นสัดส่วนแน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์เองเนี่ยรถก็ต้องแยกอีกนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องแยกไปคนละงานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นการออกรถใหม่และถ้าสองวงมารวมตัวกันแล้วมีรถเยอะๆครับทุกคนจะเป็นภาพบรรยากาศเป็นภาพประวัติศาสตร์แน่นอนนะครับวันนี้ดีใจด้วยจริงๆเมื่อวานนี้เราเห็นทางด้านซอนุชเนี่ยขับรถไปไหนสักที่หนึ่งแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไปไหนแต่อิมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละเป็นการไปพูดคุยเป็นการไปออกรถคันใหม่แน่นอนแต่วันนี้เราไม่ได้เห็นเฮียหน่อยเนาะวันนี้ไม่แน่ใจว่าเฮียหน่อยเนี่ยได้มาด้วยหรือเปล่านั่นเองวันนี้เห็นเป็นเพียงบอสโจแล้วก็ซอนุชนะครับได้มีการไปไหว้แม่ย่านางบนรถนั่นเองครับทุกคนโอ้โหสง่างามมากๆแล้วก็วันนี้บรรยากาศที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับเป็นภาพที่สวยมากๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินอีกหนึ่งครั้งด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้อุ้มอิมก็ได้มีการแบบว่าโอ้โหรายงานแบบสดๆเลยในม่วนซื่นขึ้นร้อยสามนะครับหลายคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพี่อุ้มอิมด่วนด่วนด่วนเลยแท็กเลยนะครับวันนี้ก็มารายงานข่าวด่วนแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอให้บอสโจเนาะประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้นะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพาพ่อโจจับเงินพันล้านแน่นอนนี่เดี๋ยวรอภาพยนตร์ออกมาอีกสำหรับภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้เนี่ย ทางด้านผู้กำกับหรือว่าผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขียนบทแล้วมีอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นตัวเมนตัวหลักเลยนะครับภาพที่ออกมาคือมีทั้งอุ๋งอิ๋งนะครับมีทั้งบรรยากาศการแบบว่าไหว้คายอ้ออะไรต่างๆตอนนี้เขามาดู location แล้วนะครับก็ต้องมารอติดตามกันว่ารูปแบบเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยิ่งภาพยนตร์ออกกระแสน้องยิ่งแรงมากขึ้นน้องจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ